บอสลำไยเขินกันหนักมากไลฟ์ด้วยกันล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ 9 พฤษภาคม 2568 ซึ่งในคลิปดังกล่าวก็มีช่วงหนึ่งที่หนุ่มบอสเอวันหรือบอสแดนเซอร์ เกือบหลุดปากเรียกลำไยว่าเธอ ขณะที่สาวลำไยเองก็หลุดหัวเราะออกมาทันที ซึ่งทั้งคู่เขินกันหนัก จนกระทั่งหลบมุมกล้องกันเลยทีเดียว โมเมนต์ดังกล่าวเรียกว่าทำเอาแฟนๆแซวหนักความน่ารักคู่นี้ เขินไม่ไหวค่ะความชัดเจนเริ่มมาแล้วล่ะค่ะคู่นี้กับความน่ารักบอสลำไย ขณะที่บอสเองถูกถามถึง หากพีพีและ JR ไม่ว่างจะมาเต้นให้ไหม บอสตอบออกไปทันทีเต้นให้พี่อ้ายแบบไม่คิดเงินกันเลยล่ะค่ะ งานนี้ FC แฟนๆ คอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียว บางก็บอกว่า คนดูยิ้มแก้มแตก ไม่ต้องได้คุยอะไรกันละวันนี้นั่งยิ้มเขินกันให้แม่ๆยิ้มตามตายตายตายแม่ๆชื่นใจ น้องกำลังจะเรียกเธอหรือเปล่า รอกลับมาเต้นคู่กันอยู่นะคะ แล้วตูก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียวเขินแทน ฉันโอเคแล้ววันนี้ ดูเขาแล้วเราก็ยิ้มเขิน มีใครดูไปยิ้มไปไหม วนดูหลายรอบเลย บางก็บอกคบกันไปเถอะต่างคนต่างมีงานถ้าร่วมงานกันได้ยิ่งดี เราดูไปยิ้มตามเลย ฟินใหญ่บอส เรียกว่ายกมาไม่หมดคอมเมนต์ที่ทุกคนชื่นชมความน่ารักของคู่นี้ ที่เขายิ้มเขินไปด้วยกันบอสลำไย ส่งต่อความน่ารักมาฝากไปดูคลิปกันค่ะ
เอ้ย เธอเอ้ย
เอาไปให้แล้ว มีไปเอา กับแพน
เธอรู้ไหม ไม่คือ ผมจะบอกว่าไอ้นี่
ยังไม่มีใครเขาถามเลย
ไม่จะบอกว่า พี่มีคูณสองไง
อะไรนะ
ของพี่พี่ชนะไปแล้วของพี่ได้คูณสองอ่ะ
อ้าวแล้วนี่จะแพ้แล้วว่ะ
เฮ้ย
อย่ามายากเลย เปิดเลย
วงพี่ไอ้ผมเต้นให้ฟรีก็ได้